สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ อีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบแกว่งกวัดนะครับ ในขณะที่มวลติดปลายสปริงกำลังสั่นและระบบมีพลังงานรวมลดลงเราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอันนี้ก็เป็นข้อสอบที่ต้องใช้ความเข้าใจในการคิดวิเคราะห์นะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุติดปลายสปริงก็จอดตั้งแต่แรกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอทบทวนก่อนก็แล้วกัน นะครับ โอเคมีสปริงอันหนึ่ง ผูกติดกับมวล m แล้วก็กำลังสั่น แล้วก็สร้างแกนอ้างอิงขึ้นมาอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีสองวิธีใช่ไหมมีวิธีแบบเวกเตอร์ คือใช้กฎนิวตัน แล้วก็วิธีแบบ กฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ นี่ก็สั่นแกว่งไปแกว่งมา เขา <coughs> เราจะสังเกตอะไรถ้าระบบพลังงานรวมมีพลังงานลดลงก็จี้ไปที่พลังงานรวมเลยพลังงานรวมของตัวนี้มีอะไรบ้าง พลังงาน รวม ก็จะมีพลังงานศักย์ บวกพลังงานจลน์ใช่ไหม องค์ความรู้ที่ต้องมีนะครับพลังงานศักย์ที่เกี่ยวกับสปริงก็เกี่ยวกับระยะยืดของสปริง ซึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง นะเมื่อระยะยืดเป็น x นะครับ บวกกับ K ก็หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองอันนี้คือพลังงานรวม เขาบอกพลังพลังงานรวมลดลง พลังงานรวมลดลงจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเข้าใจตัวนี้ได้สมมติอาจารย์ให้เป็นสมการที่หนึ่งก่อนนะเราก็ต้องรู้การกระจัด x ใช่ไหมว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไรใช่ไหมครับ การเคลื่อนที่เนี้ย ถ้าเรามองแบบนิวตัน วัตถุ เคลื่อนที่มันจะถูกดึงกลับด้วยแรง ลบ เค เอ็กซ์ ใช่ไหม ยืดออกมา x นะครับ เพราะฉะนั้นสมการของเราเนี่ยซิกมา f เท่ากับ ma ในที่ที่ทางแกน x ใช่ไหม ก็เป็น md x กำลังสอง by dt กำลังสอง แรงที่กระทำนี้ก็คือแรงฮุกเนี่ยกฎของฮุก เนี่ย ตัวนี้เราก็ดีไรฟ์กันในมหาวิทยาลัยนะครับฟิสิกส์หนึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ย้ายข้างสมการไป เอา m ไปหาร ก็จะได้สมการที่เรียกว่าสมการ simple harmonic นะ x เท่ากับศูนย์อันนี้เขาเรียก simple harmonic equation ย้ายข้างสมการ Simple Harmonic Equation ตัวนี้นะครับ ซึ่งผลเฉลยของตัวนี้ก็คือ x เท่ากับ a คือ amplitude sin omega t บวกเฟสความต่างเฟสนะทีนี้นักเรียนเขาถามว่าถ้าพลังงานพลังงานกลรวมพลังงานรวมมันลดลง เรามีความรู้แล้วการกระจัดนี่เป็นอย่างนี้แล้ว x แล้ว v เป็นยังไงเราก็ diff ใช่ไหม v v diff คิดในใจได้ไหม a omega cos omega t บวกเฟสเริ่มต้น นี่คือความเร็ว อันนี้คือการกระจัดโอเคถามว่าถ้าปลายสปริงเนี่ยระบบมีพลังงานรวมลดลงไอ้ E ก้อนนี้ลดลง เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไร amplitude คงตัวความถี่ลดลง amplitude คงตัวความถี่ลดลง amplitude คือ A ถ้าคงตัว มันกำลังสั่นอยู่ ถ้ามันคงตัว ถ้า A ไม่ลด การกระจัดก็ไม่ลด พอ x ไม่ลดปุ๊บ x ยกกำลังสองมันย่อมไม่ลดถูกไหมเนี่ยสมมุติว่าเราอาจารย์เอาไอคอนนี้บวกเข้าไปในนี้ เอา v เนี่ยแทนเข้าไปในสมการที่หนึ่งแล้ว x แทนในสมการที่หนึ่งดูสิอาจารย์จะได้อะไร e ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง k x ก็เป็นอะไร a ยกกำลังสอง sin ยกกำลังสองโอเมก้า t บวกเฟสบวกฟีบวกหนึ่งส่วนสอง m v ก็คือ a โอเมก้า cos ยกกำลังสองโอเมก้า t บวกอันนี้ยกกำลังสองยกกำลังสองยกกำลังสองจะได้อะไร เทอมนี้โอเมก้าคือ square root k ส่วน m ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอเมก้ากำลังสองก็คือ k ส่วน m m ก็ตัดกันกับ m ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ได้ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง k a กำลังสอง sin กำลังสองโอเมก้า t บวกฟีอันนี้ตัวบน ตัวล่างก็เป็นหนึ่งส่วนสอง k เห็นไหม a กำลังสอง cos กำลังสองโอเมก้า t บวกฟีเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรามีความรู้ทางคณิตศาสตร์เราก็ดึงตัวนี้ออกมา ซึ่งก้อนนี้ก็คือหนึ่งถูกไหมครับ มีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นพลังงานรวมของเราก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง เค เอ กำลังสองนั่นเอง อันนี้คือพลังงานรวม ค่อนข้างเคลียร์ว่าพลังงานรวมขึ้นกับ A นะ ขึ้นกับ A K เป็นค่าคงที่ของสปริงอยู่แล้ว สปริงตัวเดียวก็เป็นค่าคงตัว มันขึ้นกับ A แล้วก็ไปหาดูซิว่า ข้อกอไก่แอมพลิจูดคงตัวเนี่ยไม่ใช่ แอมพลิจูดคงที่ไม่ใช่ มีข้อสามกับข้อสี่แอมพลิจูดลดลง ความถี่ลดลงหรือความถี่คงตัว ความถี่ลดลงหรือความถี่คงตัว มันไม่ได้เกี่ยวกับความถี่ถูกไหมมันเป็น เนี่ย สมการ E รวมของเราคือหนึ่งส่วนสอง เค เอ ยกกำลังสองมันความถี่ไม่เกี่ยวนะครับ ความถี่ก็คงที่ไป เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อสี่ นะครับ แอมพลิจูดและความถี่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่มีปริมาณอื่นนี่ไม่ใช่ละเราชัดเจนว่า E รวมของเราคือหนึ่งส่วนสอง เค เอ กำลังสองมันขึ้นกับแอมพลิจูด ไม่ได้ขึ้นกับความถี่ นะครับก็ ยาวหน่อยแต่ว่าไม่ได้ใช้ความจำใช้การ เริ่มต้น derive ให้พวกเราดูนะครับแล้วก็ โอเคนะครับก็หลักลาจากไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ